สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับรอบนี้ก็มาดูของรางวัล basic ของ อีเวนต์นี้นะครับ มันขึ้นว่าอะไรอีเวนต์จบแล้วเหรอ ปกติของรางวัล basic ก็คือลงครบ 25 ครั้งนะ ส่วนใหญ่มันจะ 25 ครั้ง อีกหนึ่งรางวัลก็คือรางวัล ลำดับนะครับ ซึ่งของดีจริงๆแล้วมันจะอยู่ในรางวัลลำดับนะครับ แม้ว่ามันจะเป็นสีฟ้าบางทีมันก็ได้ปืนดีนะ ปืนกลางๆที่เราไม่เคยมีหรือเราหาอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูของรางวัล basic ก่อน basic อันนี้โอเคนะครับ อันนี้ถ้าเข้าอีเวนต์ อีเวนต์อะไรวะนึกชื่อไม่ออก ที่มันได้ปืนฟ้าก็จะ ได้แค่ปืนฟ้านี่ได้ม่วงด้วย อ๋ออีเวนต์ไฮบริด อันนี้ basic อีเวนต์ไฮบริดเมื่อกี้ นี่นะอีเวนต์ไฮบริดนี่ก็มี พอดีมันคาบเกี่ยวกันอีเวนต์คอมมิวนิของรางวัลของลำดับนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เล่นลำดับสักเท่าไหร่เพราะว่า ไม่มีตังค์จะไปแข่งขันแล้วเขาก็เลยเอาแค่ธรรมดา แต่ของรางวัลลำดับเนี่ยที่จะเป็นสีฟ้าเราก็มีโอกาสได้ของดีเหมือนกันนะครับ อันนี้เบสิกเพราะของอันนี้ก็ไม่ดีนะครับ สีฟ้า ได้ไฮบริดมันก็เป็นแค่สีฟ้า สีม่วง ความแรงนี่ต่างกันเลยนะ ถ้าเป็นสีทองจะแรงกว่านี้อีก โอเค นี่เป็นอีเวนต์เสริม ซึ่งมันมาตรงกันก็เลยทำให้ครบก็เป็นอีเวนต์ไฮบริดนะครับ เดี๋ยวอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น อะไรสักอย่าง แมวมันเหงาหรือไม่น่าเสียงเหงา โอเคหมด ผมไล่ไปคร่าวๆนะผมไม่ได้ดูเยอะแยะนะครับ ที่เมื่อกี้ได้ดีมาก็คงจะเป็นสีม่วงนะครับปืน ล็อกเก็ต น่าจะเป็นปืนดีสุดในเซตเมื่อกี้เพราะว่าปืนนี้ก็ไม่ใช่ปืนหาง่ายสำหรับสายฟรี ไอที่มันมีเยอะๆ มันคนละอันกันนะฮะอันนี้ผมมีน่าจะมี4-5 อันเพราะว่าผมเล่นไฮบริดอันนี้ไม่ใช่นะ ปืนมันรัศมีต่างกันนะครับก็เลยมีลูกกระสุนต่างกันแต่ที่ผมนี่ อันนี้ที่ได้มาจากไฮบริดได้มาจาก ไฮบริดเนี่ยทุกอีเวนต์มันจะเป็นแค่สีฟ้านะครับแต่ถ้าเราเล่นอีเวนต์พวกเนี้ยอีเวนต์ที่มีลง25รอบเนี่ยไม่ว่าเราจะลงทำแต้มได้หรือ ลง แข่งขันเนี่ยของรางวัล basic ที่มันให้เนี่ยมีโอกาสได้สีม่วงพวกนี้นะครับ ไม่มีสีทองนะมันเน้นไว้มันล็อกไว้แค่สีม่วง แต่ถ้ามีของรางวัลอื่นๆเนี่ยมันก็ของรางวัลลำดับเนี่ยถึงจะได้สีทองถ้าเราเล่นแล้วลำดับสูงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนต้องการของรางวัลลำดับแล้วอยากได้สีทองก็ต้องแข่งขันกับเขาให้อยู่ในลำดับนะครับถ้าเราไม่อยู่ในลำดับเราก็ไม่ได้นะครับ แม้ว่าจะได้ปืนธรรมดาก็อาจจะได้ปืนเป็นสีฟ้าเท่านั้นไม่มีนะเพราะว่ามันล็อกไว้แต่ผมเคยได้เกินขั้นเหมือนกันนะ เช่นอันนี้มันบอกว่าได้สีฟ้าเนี่ยสีฟ้า7ชิ้นเนี่ยผมเคยได้สีทองถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมเคยได้1ครั้งผมเลยแบบเอ้ยมันเคยได้นี่แต่ว่าโอกาสมันคงต่ำมากเพราะผมตั้งแต่นั้นผมไม่เคยเจออีกเลย ผมไม่แน่ใจด้วยว่าผมจำได้ว่าในเซตนี้หรือเปล่าในเซตของขวัญลำดับเนี่ยที่ผมได้อะมันออกมา7ชิ้นเนี่ยมันมีสีทองมา1ชิ้นแต่เป็นสีทอง basic นะเป็นของธรรมดาไม่ใช่ของดีนะผมเลยแบบ มันเคยได้นี่เลยพยายามถ่ายเขาที่แล้วก่อนๆเนี่ยไม่ค่อยได้ถ่ายเก็บคลิปเอาไว้เพราะคิดว่ามันก็ไร้สาระนะแต่เราก็คิดว่าช่องเรามันก็มีอะไรก็อยากถ่ายเอาไว้เพื่อไว้ดูว่าไอ้สิ่งที่เราเคยได้เป็นสิ่งที่เรามโนไปเองหรือเปล่าหรือว่ามีขึ้นจริงแต่ว่ามันมีโอกาสน้อยนะครับ โอเคครับขอบคุณเพื่อนที่ติดตามรับชมนะครับอย่างที่บอกนะครับถ่ายคลิปเล่นๆติดช่องนะครับสำหรับคนที่ติดตามก็ขอบคุณครับสำหรับคนที่หลงเข้ามาดูและดูมาถึงตรงนี้ก็แนะนำว่าดูช่องอื่นนะครับอาจจะมีคุณค่าแล้วก็มีสาระมากกว่านะครับ ขอบคุณมากครับ